เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง หมั่นทำเข้าไว้ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือ ตามรอยครู หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ โดยคุณพรสิทธิ์อุดมศิลป์จินดา และคุณเมธาพรพิพัฒน์ไพศาล ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ หลวงปู่ดู่ มักจะมีศิษย์มาถามปรากฏการณ์ทางจิตที่เกิดในเวลาปฏิบัติกรรมฐาน ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เป็นต้องนำมาเล่านำมาถามเป็นต้นว่า เห็นแสงสว่าง ตัวหายไป ได้กลิ่นหอมแปลกๆ ขนลุก หรือน้ำตาไหล เห็นผีหรือเห็นเทวดา มีอาการเหมือนไม่ได้หายใจ มีอาการเหมือนตกจากที่สูง เป็นต้น สารพัดที่จะถามหลวงปู่ โอวาทสำคัญของท่านคือ ให้มันทำเข้าไว้ เพราะถ้าเราหมั่นทำ เราจะหาคำตอบให้ตัวเองได้ โดยพึ่งพาครูบาอาจารย์น้อยที่สุด และจะค่อยๆเรียนรู้ว่า อาการต่างๆเหล่านั้น อาการของจิต ยังมิใช่มรรคผลนิพพาน หรือคุณวิเศษอันใดเลย บางอย่างก็เป็นแค่สิ่งบ่งบอกว่า จิตเริ่มสงบ เหมือนเราจะเดินทางไปที่ใดสักแห่ง เราจะต้องผ่านตรงนั้นตรงนี้ หรือมีอะไรเป็นที่สังเกต รู้แล้วปล่อยวางไป พออาการของจิตเกิดขึ้น เราต้องวางใจเป็นกลาง และต้องไม่ทิ้งกรรมฐานเดิม เคยบริกรรมภาวนาหรือพิจารณาอะไร ก็ทำให้ต่อเนื่องเรื่อยไป ไม่ควรสนใจสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะกรรมฐานจะไม่ต่อเนื่อง จิตก็ไม่ทรงตัว ที่หวังให้จิตละเอียดประณีต ไปตามลำดับก็เกิดขึ้นไม่ได้ จงอย่าเป็นคนขี้สงสัย ซักถามไปเสียทุกเรื่อง พยายามหมั่นปฏิบัติอย่างที่หลวงปู่สอน แล้วเราจะได้คำตอบให้ตัวเอง จนเหลือเพียงเรื่องจำเป็นที่สุด ที่จำต้องถามเท่านั้น การไม่ช่างซักช่างถามครูบาอาจารย์ อีกทั้งไม่ขยันเล่าประสบการณ์การภาวนาจนบ่อยครั้ง ถือเป็นการไม่เปิดโอกาส ให้กิเลสมารตัวโอ้อวดได้ช่องเล่นงานจิต เหมือนคำเปรียบของหลวงปู่ที่ว่า เที่ยวเปิดฝาหม้อแกงเรื่อย แกงก็ไม่หอมเท่านั้นเอง เป็นเรื่องปกติของผู้ปฏิบัติธรรม ที่ช่วงใดสามารถปฏิบัติธรรมได้ก้าวหน้า จิตใจสงบเย็นเป็นสมาธิได้ง่าย สามารถพิจารณาอรรถธรรมได้โดยตลอดสาย ช่วงดังกล่าวมักจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาขวางกั้น เพื่อทดสอบการปฏิบัติธรรม ถ้าไม่เตรียมใจรับกับสถานการณ์ สภาวะธรรมดีๆที่กำลังพิจารณาได้นั้น ก็ต้องล้มลุกคลุกคลาน เรื่องนี้หลวงปู่ท่านเมตตาให้กำลังใจศิษย์ว่า พอล้มให้รีบลุก รู้ตัวว่าล้มแล้วต้องรีบลุก แล้วตั้งหลักใหม่จะไปยอมมันไม่ได้ เหมือนกับตอนที่แกเป็นเด็กคลอดออกมา กว่าจะเดินเป็นก็ต้องหัดเดินจนเดินได้ ต้องล้มกี่ทีเคยนับไหม พอล้มก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่ใช่ไหม สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370